สวัสดีครับผมพามาดูสระน้ำนะครับ หลังจากที่ฝนตกมาหนักๆนะครับ น้ำยังไม่ลดเลยนะครับผม มีแต่เพิ่มปริมาณขึ้นมา เนี่ยทุกคนจำได้ไหมครับครั้งก่อนมันจะมี ระเบียงยื่นออกไปตรงเนี้ยที่เป็นท่าน้ำนะครับเอาไว้ให้ เดิน ลงเล่นน้ำหรือว่าใช้น้ำนะครับ หรือว่าล้างเนื้อล้างตัวเงี้ยเวลาเราเข้ามาในสวนนะครับหรือว่าในนา นะครับ โอ้โหน้ำท่วม น้ำขึ้นสูงมากเลยครับเพราะว่าฝนตกหนักนะครับผม ตรงนู้นคลองนะครับ เดิมทีคลองตรงนู้นนะครับมันจะมีที่กั้นผมทำที่กั้นไว้นะครับ ตอนนี้ไม่เห็นที่กั้นเลยครับ ก็เลยน่าจะจมนะครับผมตอนนี้น้ำท่วมออกมาเลยครับ รวมกันเป็นสระลูกเดียวนะครับ ส่วนตอนนี้นะครับน้ำที่สระก็ อย่างที่ทุกคนเห็นครับเนี่ย ตรงนั้นมันจะเป็นท่อ ระบายน้ำนะครับที่ผมให้แมคโครเนี่ยเขาฝังไว้ตรงนั้นเวลาน้ำ ท่วมขึ้นมาสูงก็จะ ออกไปนะครับแล้วก็ไหลออกไปที่นาแปลงนั้นนะครับตอนนี้ไม่เห็นท่อแล้วครับเพราะว่าน้ำขึ้นสูงมาก ก็ดูสิครับ สูงไม่สูง นี่ครับ เห็นไหมครับคือเดิมทีตรงนี้ครับ มันจะเป็น ตลิ่งนะครับแล้วก็มันจะมี เป็นเหมือนขั้นบันไดลงไป ตอนนั้นน้ำท่วมถึงขั้นบันไดตรงนี้ครับตรงที่น้ำมันท่วมมาเนี่ยแต่ตอนเนี้ย นะครับมันท่วมบันไดจนถึงตรงนี้นะครับ แล้วมันก็จะ ถ้าสมมุติตกมาอีกนะครับแรงๆเนี่ยผมว่า น้ำจากตรงนาเนี่ยที่นากับสระเนี่ยน่าจะท่วม หากันเลยครับไหลหากันเลยเพราะว่า มันขึ้นสูงมากดูสิครับ เนี่ยครับ อันนี้น้ำจากนานะครับ แปลงนาส่วนนี้น้ำจากสระ ก็ มันใกล้เคียงกันมากเลยครับ เห็นอย่างนี้ก็ดีใจนะครับไม่ใช่ผลเสียอะไรนะครับเพราะว่า คือการทำเกษตรนะครับปัจจัยหลักสำคัญเนี่ย มันต้องอาศัยน้ำนะครับถ้าหากมีน้ำเนี่ยก็คือคุณสามารถที่จะทำการเกษตรได้แบบ อย่างดีเลยครับผมไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงสัตว์ปลูกพืชนะครับผม ปลูกต้นไม้อย่างเงี้ย ตอนนี้น้ำเริ่มใสแล้วครับ ก่อนหน้านี้น้ำมันขุ่นนะครับผมก็เลยให้พ่อนั้นเอา ขี้วัวนะครับแล้วก็เอา ปูนขาวมาโรยครับผม แหมดีมากเลยครับ ดูสิครับ น้ำท่วมสูงมากจนจะ ไหลเข้าหากันเลยครับอันนี้เป็น คันนาหรือว่าคันสระนะครับที่ผมให้แมคโครเขา ทำให้ ดูคลองสิครับ คลองนี้ท่วมสูงมากเลยครับ ตอนกลางวันนะครับ พ่อกับแม่ก็จะมาเล่นน้ำครับ ถ้าหากวันไหนที่มันร้อนมากๆครับ อากาศมันร้อนมากๆก็ พ่อกับแม่ก็จะมาเล่นน้ำตรงนี้นะครับ กระโดดลงสระเนี่ยก็คือตรง ระเบียงตรงท่าน้ำตรงนี้ครับ แล้วก็ ลอยเล่นกันนะครับ ส่วนบัดดี้นะครับบริการพ่อ มันก็จะลงประมาณตรงนี้แหละแถบนี้แหละ ไม่กล้าลงที่ลึกนะครับ ก็จะลงตรงคลองนี่แหละคลองนี้ก็มีความลึกอยู่นะครับ ตอนนี้ ตอนก่อนหน้าที่ฝนจะท่วมฝนจะมาและทำให้น้ำมันท่วมนะครับ เข้าหากันเนี่ย คลองมีน้ำอยู่ประมาณหน้าอกผมเนี่ยครับผมลงไป แต่ตอนนี้น่าจะท่วมหัวแล้วครับ คลอง นี่ครับน้ำก็ใสมากเลยครับ พ่อก็ปล่อยปลาไปแล้วครับ แต่ยังไม่เจอตัวมันเลย ก็คงอยู่ในสระนี่แหละครับผม โอเคครับ วันนี้ก็พามาดู สระน้ำนะครับที่ได้ขุดไว้ แล้วก็ตอนนี้น้ำเต็มสระแล้วครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ